จากกาฬสินธุ์ไปต่อกันที่หนองคายในเรื่องของการจัดทำ MOU การจัดศูนย์ส่งเสริมภาษาต่างประเทศกันน่าสนใจกันครับ
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายครับร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสองโรงเรียนจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมภาษาต่างประเทศให้กับเด็กเยาวชนเข้าถึงการพัฒนาทักษะด้านภาษาต่างประเทศครับ บรรยากาศที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายครับได้มีการจัดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมภาษาต่างประเทศระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายโดยนายวุฒิไกรช่างเล็กนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายครับกับโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารโดยนายเฉลียวสรสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารและโรงเรียนหนองคายวิทยาคารโดยนายวีรศักดิ์มาดนอกผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคายวิทยาคารมีผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายและผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดหนองคายเป็นพยานในการร่วมลงนามเทื่อนี้ครับ
พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในเทื่อนี้ก็เพื่อจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมภาษาต่างประเทศให้แก่เด็กเยาวชนเข้าถึงอย่างทั่วถึงค่ะ เพื่อพัฒนาทักษะด้านภาษาต่างประเทศอื่นๆให้กับเด็กและก็เยาวชน รวมถึงพี่น้องเยาวชนพี่น้องประชาชนในจังหวัดหนองคาย เปิดโอกาสให้โรงเรียนและก็ชุมชนได้เรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โดยการสื่อสารกับเจ้าของภาษาโดยตรง สามารถนำไปสื่อสารได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายกับโรงเรียนและก็ชุมชนค่ะ อีกทั้งยังเป็นการสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ภาษาอย่างสนุกและก็มีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญของน้องๆเนาะเริ่มฝึกเริ่มป้อนข้อมูลให้น้องได้เรียนรู้ในการใช้ภาษาลิ้นมันจั่งสิไป
อืม
คันมาฝึกตอนเฒ่าตอนแก่ลิ้นมันก็ออกบ่ได้
ติลิ้นมันแข็งติ
แม่นก็สิลิ้นแข็งออกสำเนียงออก accent นี่ก็สิออกยากฝึกแต่น้อยๆก็สิเว้าง่ายเว้าคล่อง
ติ อ๋อลองลองลองหน่อยเบิ่งนะ
คันเป็นผู้เฒ่าผู้โทบ้านเฮาก็สิเซ็นทรัลไปเซ็นทรัลเซ็นทรัลก็สิแซวกันเด้สมัยตะกี้เป็นเด็กน้อยนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ป
อา อืมๆๆ
สี่ ปห้า
อืมๆ
ครูสอนภาษาอังกฤษดีดีอยู่บ้านครับอยู่บ้านสำโรงเพิ่นบ่ให้ว่าเซ็นทรัลเด้แต่บอกเซ็นทรัล
อ๋อเซ็นทรัล
บัดนี้ พอเวลาเฮาเอิ้นเฮาเวลาเฮาเว้านี่เฮาเซ็นทรัล
เออ
หมู่บางคนนี่บุ้ยเด้
เออๆ
บุ้ยบุ้ยบุ้ยเนี่ยเซ็นทรัลเซ็นทรัลก็บ่กล้าเว้าบ่กล้าออกเสียง
<laughs> เออ เออๆอยากอายติ
เฮ็ดให้บางคนออกเสียงผิดแต่คันน้องๆหนูๆเริ่มมีการออกเสียง
อืม
Apple Central จังซี้
อืมอืมๆๆ
มันก็เป็นการเพิ่มเพิ่มทักษะให้เราฝึกสำเนียงที่มันเป็นการฟังง่ายของต่างชาติครับ
อืม ที่สำคัญก็บ่ต้องอายเนาะค่ะออก
เดี๋ยวมาบุ้ยกัน
เออออกไปเลยออกไปเลย
<laughs> บุ้ย
<laughs> อ้าว